รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
ระฆังกังวานสัญญาณบ่งชี้ รายการผลงานที่ดีล้วนมีสื่อธรรมสาร ดื่มด่ำธรรมรสล้วนน่าจดน่าจำเหมาะสมกับคำ ธรรมะคือคุณากร
หลังจากหนุ่มรุ่นใหม่สายเลือดราชทัณฑ์กลุ่มหนึ่งผู้ต่างที่มาหลายพ่อพันแม่ได้ฝึกหนักกินนอนร่วมกันตลอด 24 ชั่วโมงภายในศูนย์ฝึกกรมราชทัณฑ์จังหวัดลำปางจนผูกพันแน่นแฟ้นรวมทั้งทฤษฎีก็แม่นวิชาการก็เยี่ยมทุกบทเรียนจดจำขึ้นใจ
อย่าให้ความหลงเนี่ยมันบังตานะคะ
ผู้ต้องขังพันคนเนี่ยท่านให้ความยุติธรรมไม่ได้เนี่ยการปกครองจะล้มเหลวเลย
เราฉลาดก็จริงแต่ว่าอย่าขาดความเฉลียว
แม้วันนี้ร่างกายพวกเขาจะแกร่งจิตใจพวกเขาจะหนักแน่นขึ้นแต่ก็ใช่ว่าจะเพียงพอที่จะเป็นผู้คุมได้นะคะ เพราะที่ผ่านมานั้นเป็นแค่การเตรียมความพร้อมสำหรับการฝึกอันหฤโหดที่กำลังจะเริ่มต้นขึ้นณสนามฝึกทางยุทธวิธี บุกสู้จู่โจมแห่งนี้เท่านั้นค่ะ ศูนย์ฝึกอบรมตำรวจภูธรภาค 5ซึ่งสนามฝึกนี้ก็มีเพียงสายเลือดราชทัณฑ์ตัวจริงที่จะรอดผ่านไปได้ สนามฝึกที่ทำให้ร่างกายอันแข็งแกร่งจิตใจที่หนักแน่นทุกดวงของพวกเขา รวมกันเป็นหนึ่งเดียวดังพ่อแม่เดียวกันค่ะ
วิ่ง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 แซงได้แซง
รถแยกเลย ปัดให้มีพลังถ่ายทอดไปที่ฝ่ามือที่สันมือเตรียม เลี้ยวตัวทางขวาปัดขวาพวกไปอย่างงี้นะครับใช้สันมือปัด
ป้องกันและจับกุมคนร้ายที่แทงด้วยมีด 1 ปฏิบัติ หักข้อมือหงายพร้อมกับแทงกระบองเข้าที่ด้านหน้า เสร็จแล้วเดินอ้อมศีรษะ จับกุมผู้ร้ายนะครับ
เวลาเราเจอสถานการณ์นะครับไม่ว่าสถานการณ์อะไรก็ตามเนี่ยมันจะทำให้เราตื่นเต้นเวลาเราไปเจอเหตุเจออะไรเนี่ยตื่นเต้นเราจะดูว่าเราจะระงับความตื่นเต้นของเราได้ไหมนะครับเวลาเราเจอสถานการณ์ในชีวิตจริงเนี่ย มันฝึกไม่ได้ละนะครับยิ่งเราไม่ได้ฝึกว่าเราจะใจเต้นนะครับใจสั่นเนี่ยถ้าไม่มีการฝึกตรงนี้นะครับเจอสถานการณ์ปุ๊บจะทำอะไรไม่ถูกมันจะชะงักจะหยุด
เป็นหอที่พิสูจน์
กำลังใจ
เป็นไง
สบายดีครับครับ
เอาปรบมือเพื่อนหน่อยครับ
พร้อม ครับ รายงานตัว
ผมนักเรียนราชทัณฑ์อมรินทร์แสงสนิทพร้อมที่จะโรยตัวหน้าผาด้านหน้าแล้ว
เดิน
ช่วยครับเขา
เอามือหน่อย
ผมนักเรียนราชทัณฑ์มณเทพปูนตันพร้อมที่จะโดดแล้วครับ
พร้อม
พร้อม
โชว์ อีกเงยหน้า เงยหน้า รายงานตัว
ผมนักเรียนราชทัณฑ์ดุริยางค์สีงาม พร้อมจะโดดสกีฮอแล้วครับ
พร้อมนะครับ
พร้อม
โก้ รายงานตัว
ผมนักเรียนราชทัณฑ์อดิศักดิ์โคตรปาบู พร้อมที่จะกระโดดหอแล้วครับ
ผมขออีกรอบหนึ่งชัดชัด
ผมนักเรียนราชทัณฑ์อดิศักดิ์โคตรปาบู
ช้านักเรียนราชทัณฑ์
ครับผมนักเรียนราชทัณฑ์อดิศักดิ์โคตรปราบู พร้อมที่จะโดดสกีหอแล้วครับ
แน่ใจ
แน่ใจครับ
แน่ใจ
แน่ใจ
พร้อมโกลนะครับ
ครับ
โกลปุ๊บโดดนะ
ครับ
พร้อม
พร้อม
เอ้า
เอ้า
ไปเลยตีไปเชือกไปเชือก ไป
เป็นครั้งแรกนะครับที่นักเรียนจะได้มาเจออาจจะ สถานการณ์คล้ายๆของจริง
ไม่อะไรผมมีเรื่องจะขอ
หยุดบอกให้หยุดมีเรื่องอะไรบอกหัวหน้าไม่สนแล้ว
เดี๋ยวก่อนครับใจเย็นดี
เดี๋ยว
เอาใจเย็นใจเย็น
ไปเรียกผมมากูไม่อยู่แล้วที่นี่กูไม่อยู่แล้ว
คุยกันได้ครับ
ไม่ได้
คุยกันได้
ไป
เมื่อกี้ช่วยกันแก้ปัญหายังไง
ใช้ระบบไอ้ contact cover ครับ ไปแบบคู่ buddy ครับ คนหนึ่งหลอกล่อผมเข้าล็อกครับ
ผมวัดเบื้องต้นว่าอนาคต เขาจะเป็นยังไงถ้าเจอสถานการณ์แบบนี้นะครับ
วางไม้กวาดวางไม้กวาดก่อนวางไม้กวาด
ผมโดนเพื่อนมันต่อยมา
ชูมือขึ้น
ผมโดนต่อยมาเจ้านาย
หมุนตัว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 
ย้ายมาก่อนไม่ย้ายไม่ไปไหน ใจเย็นก่อนตอนนี้ผบไม่อยู่ ไปแล้ว
หรือว่าเขาจะผ่อนคลายลงแล้วก็ เราต้องถามเหตุผลที่เขาโวยวายด้วยครับ
ไม่มีอะไรครับ
ไม่มีอะไรนะ คนละเอียดหรือยังโน่นน่ะเห็นหรือเปล่า คนละสิบ
1 2 3 4
แค่แปรงสีฟันแต่ถ้าเป็นเหล็กแหลมเป็นเหล็กขุดชาร์ปอะไรต่างๆนะครับหัวน็อตอะไรหัวตะปูอะไรต่างๆทิ่มแทงเราตายนั่นน่ะ ต่อไปคือค้นเวลาผมค้นบอกทำไงนิ้วหัวมือเราอะนะครับสอดเข้าไปแล้วกระตุกขึ้นมาสอดเข้าไปเนี่ยล้วงเข้าไป เราพลาดตรงนี้นะเอาใหม่นะ นี่แค่บทเรียนต่อไปผมคิดว่ามันไม่ใช่บทเรียนแล้วโอเคนะครับ
เน้นไปเลยจำได้ไหมครับ7จุดมีอะไรบ้าง7จุดเนี่ยมันเป็น7จุดหลักๆของชุดปกติ แต่ชุดนักโทษมันมีตัวไหนเราต้องเพิ่มเข้าไป
เมื่อกี้ ผิดพลาดตรงที่ไม่ได้ถือกระบองแล้วก็ ปัด
ถ้าเขาจะเข้าล็อกเขาจะต้องล็อกตามข้อนะครับเป็นการหักนิ้วหักข้อมือหักอะไรแต่ถ้าเกิดว่าเข้างัดตัวเมื่อไหร่นะครับเจ้าหน้าที่ตัวเล็กกว่าตัวนี้จะเสียเปรียบ
น่าจะใช้การเจรจาให้มากขึ้น
ช่วยได้มากเลยครับก็ได้ ท่านครูฝึกเอาประสบการณ์ต่างๆที่ทำเรือนจำมา สอนให้เรา รู้ว่าในเรือนจำเนี่ยเราต้องทำงานยังไงมีวิธีปฏิบัติยังไงเพื่อทำให้ตัวเรานี่สามารถทำงานด้วยดีแล้วก็ปลอดภัย
ตาดูหูฟังนะครับทุกอย่างก็คือต้อง มีการเตรียมพร้อมตลอดเวลาครับ
ต้องมีสติครับมีสติเตรียมพร้อมอยู่ตลอดเวลาครับระแวดระวังตัวอยู่ตลอดเวลา
ไม่มีอะไรไม่มีอะไรครับใจเย็นครับพนักงานอยู่นี่แหละครับใจเย็นครับ
ผมพูดจริงๆเนี่ยมันจะฆ่าผมเนี่ยนะ
ใจเย็นใจเย็นครับเจ้าที่อยู่นี่แล้วครับปลอดภัยครับปลอดภัยครับปลอดภัยครับไม่เป็นไรครับ เจ้าที่อยู่นี่แล้วครับปกป้องให้อยู่เต็มที่ครับ
การฝึกยุทธวิธีตำรวจก็ฝึกมุ่งเน้นทำงานเป็นทีมช่วยกันแก้ปัญหาเอาตัวรอดในภาวะ คับขันภาวะวิกฤตอะไรต่างๆ
ขอให้คน จงอยู่ในความสงบห้ามก่อความวุ่นวาย